ใส่โปรโมท
ไม่ย้อน
เมื่อวานนี้ที่แจ็คกะลินเนี่ยถ่าย
ที่สัมภาษณ์พร้อมไบค์ไงที่ถ่ายรูป
ตอนเล่นละครจริงๆอะใส่ชุดไหนเล่นละครอะ
หลายชุด ตอนที่พี่แจ็คสัมอ่ะที่เป็นเสื้อลายดอกข้างบนใช่ไหม
เออใช่ใช่
สองชิ้น
สองชิ้น
ไม่ใช่สีชมพูอะ
ชมพูไหนอีกอะ
นั่นแหละ
หลับตาพอดี
ไม่ใช่ชุดนั้นสีชมพูอีกชุดหนึ่ง มันสั้นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ชมพูไหนอ่ะที่ใส่ประจำอะนะ
ตอนที่
เฉยๆก่อน
ตอนที่ร้องเพลงกับไบร์ทไง
เน้นลองใส่รองเท้า
ที่ร้องเพลงกับไบร์ทอะ
มัน ได้ไหม
ตอน จากโรงหนังอะหน้าโรงหนังอะ นึกไม่ออกไม่เป็นไร
อืมเอารูปมาให้น้องดูดิเขาวหลังอย่าถามถามนึกไม่ออก
เล็กนิด แต่สวยจัง
ไม่อันนี้ก็ใส่เสื้อสุขภาพ อันนี้ต้องใส่แบบนี้เลย
ไหนพี่โปนึกไม่ออกเลยเห็นไหม
เห็นไหมก็ไปดูคลิปแล้วล่ะที่มีคุณสัมภาษณ์อ่ะง่ายกว่าไหม
หนูยืนตรงนี้เออ
ชุดสีชมพูที่ใส่ถ่ายโปรโมทนั่นนะ
อ๋อ
ไอ้เป็น
พี่เต้แสง
เออ
สีเป็นแป่น
มันเข้า
ไม่ใช่
น่ะนะ
อะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันติดที่บล็อกหลังอะไร
แสงมันยังไง
นี่ไง
หลายๆอย่างแล้วมันดึงขึ้นไป
อ๋อพี่ก็ว่ามันมันเหมือนกระโปรงมันสั้นขึ้น
ดูดิ
เอามานี่ให้น้อง
ไป
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่นี่
มันอาจ
ไม่ใช่
แสงเข้าหัว
มันน่ะต้องคอยจับตลอดแต่เมื่อวานน่ะเน็ตกล้องไม่ได้ไง
เออ พี่เนทพี่เนทพี่ขอมุมเอออย่างนี้ดีกว่าแสง
แล้วเนื้อสาง โอ้ยถ่ายทำไมต้องแบบนั้น
เอาก็ไม่เห็นพี่เต้นะจะบอกให้
นึกออกแล้วใช่ไหม
พี่ฟ้าขยับให้พี่โอนิดนึงขอบคุณค่ะ
พี่ก็ว่าเอ๊ะเฮ้ยมันสั้นอย่างนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยอ้าวจะชนกันแล้วเก๋
อืม เก๋ก็ตัวเล็กนะต้องระวังเก๋ด้วย
เออ
ผ้าผืนนี้สวยเนาะ
ของ
เนาะ
รู้ไหมใครให้
ใช่แน่
พี่ตู่แฟนคุณรัก
อ๋
ฮะ
เย้
อเออสวย
ย
มากอ่ะคือแกแกเอาแกจะเอาไปขาย
ดีอะ อะไร
แล้วว่าคือเยอะมากเยอะมากวันที่เนทไปหาที่บ้านแหละแกก็เลยว่าเนทมาเอาเนทมาเอา
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะซื้อแกไม่ให้ซื้อ
มีหลายสีวะ
มีสองสีสีแดงกับสีนี้
เอาสีนี้สวย
ไม่แต่
ไม่พี่ชอบ
ก็
ไม่ใช่
สีนี้ไม่ไม่ไม่สีนี้
ต้องเลือก
ไม่ใช่ไม่ใช่ลองลองใส่ดูแล้วว่าอันนี้มันใส่ได้หลายชุด
สวยจริงๆสีแดง
ใช่
กว่า
ถูก
สีแดงมันไม่ค่อยเข้า
สีแดงมันต้องแบบ มันต้องสีอ่อนสีขาวอย่างเดียวมั้ง
แล้วมันแบบแนวแบบกาแล็กซี่กาแล็ก
แกะกาแล็กซี่
แกแล็กซี่
กาแล็กซี่
เน็ตว่างไหม
น่ารักดี
มุมนี้สวย
ทำไมอ่ะ
ห้าที
อ่ะ อะไรอ่ะ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหม
ได้แต่
อะไรอ่ะ
อ่ะ
อะไรวะ
ฟ้าเข้าไปคุย
กดเพ
ตอนนี้เหรอ
กดเพลง
แนวแนวแนวนอนแนวนอนอ่ะแนวนอน
พี่ฝีเข้ามาดิ
สีมาเร็วกับข้าว
เสียงเยอะไหม
อยู่ในข้างหลัง
มาเต็มส่งพอดี
เสียงเยอะไหม
อืม
โอ้โหตื้อไปไหมตัวตีเนี่ย ให้เป็นภาษาจีนอ่ะ
เฮ้ย เขาภาษาจีนไง
เอาเหรอ
ภาษาอังกฤษด้วย
แต่ตะลึงนะ
เขาถ่ายตรงๆนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้ไหม โอ้เร็วมากเลยลูก
เฮ้ยของไอ้เก๋กล้องเก๋
เอาบุมบอมไปเต้น
ฮะ แดนเซอร์เหรอ
มาเต้นดิมา
ไปไปไปเต้นให้พี่เนทดิ
เดี๋ยวให้ไม่เจ็บหลังเต้นแล้วเนี่ยเตะขนาดเนี้ย
อยู่แล้วแหละดู
ดูหน้าแล้วเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ก็ขยับนิดๆแล้วแต่มันไปไม่ได้
มาก เล็กใช้กระดิ่งนิ้วเอา
มันอยู่ในสายเลือด
เออ
พี่เต้ตรงกลางดิถ่ายเลย
ไม่ได้ก็แน่นกันทึบอยู่
อ่ะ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 ปล่อยปล่อยเอาปล่อยให้เขาถ่ายหน่อย
ให้อัดคลิปก่อน ปั๊บสวย หมุนหมุน ไม่ไม่เอามุ้งแหงน
อะไรอ่ะ
หมุนตัว
แม่มุงแงน โอ้ยรูปสมัยตั้งแต่
รถเขาจะออกจ้ะ
เหรอ
เล็กถอยหลังหน่อยลูก
ฟ้าระวังมืดนะ
แย่รูปนี้ใครถ่าย
เราอย่าให้แต่ว่า
เน็ตเดินถอยหลังไปนู่น
เราก็ถอยเขาด้วยเยอะๆ
เน็ตถอยหลังไปที่ที่รถไม่ไม่ที่นู่นเลย
เจ๊ต้องถอยมานี่แล้ว ถอยอีกถอย
สะดวกเหรอ
สะดวกลูกได้ได้
อีกถอยหลังอีก เดี๋ยวเขาจะเลี้ยวนี่แล้ว
มาทางนี้ลูก
เอ้ยหลังระวังกินหลัง
บอมบอมหลบรถ
ก็ก็ขยันเก็บรูปนะ รูปมันเยอะมากเลยอ่ะ
เป็นแสนยังวะเต้ รูปอะ
นี่อะไรวะ
โอ้ยเอาเรื่อง หรือมาดูช้อนเขาไปเลย
ตาแคสเดี๋ยวเปลือกตาคือสีเขียวเลย
เอาต่ำลงหน่อยดิเห็นหน้า
อ๋อ ใครเป็นคนทำ
มากินขนมเลย
คนจีน
อ๋อคนจีนเป็นคนทำ
ฮะ อะไรไป
มามุมนี้
เก่งเดี๋ยว
อะไรนะคะ
มุมนั้น
อ๋อมุมนี้ผม
เนี่ย
ใช่ค่ะ
บาง
จ้ะ อุ้ย
อ่ะ เดี๋ยวไปดึงกล้องเทพเอา
หลี จริงต้องเต้
โอ้ยจอดใจยังไม่ได้ทำเลยสองร้อยกว่าลูก
อ่ะ
คืนนี้ต่อใจ
อ่ะอย่าโปรโมท
แต่เขาเอาช่วงนั้นมาโปรโมทด้วยนะ
หนูกดสิววันเก่งไหม
เองดำเลย
กดเองอ่ะเหรอ
เออไม่เห็นอะไรแล้วแล้ว
กดเองสนุกมากใช้กิฟดำด้วย
สนุกไหมล่ะดำเลย
เหมือนในเหมือนตอนอยู่ในบ้านเลยใช่ไหมกด
แหม
เดี๋ยวก็หายดีกว่าเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่มีเวลาไปหาหมอไง
อย่างนั้น
มุมไหนเราก็ตาสวย
บีบเองเลย
ทำเลย
ดีใจ
ถ่ายไม่สวยดูอะไรก็ได้
มุมไหนก็เทพหมดเราอะ
ขอรูปนึง
มุมไหนก็กล้องเทพหมดแล้วเราอะ นี่
เห็นยังนะ
รวมเรียบร้อยแล้ว รัวเรียบร้อยแล้ว
ใช่เหรอ เอ้ยรูปสวยนะ อีบันไลกระโปรงจุดอ่ะ
เราขึ้นตามพี่แย้กัน
วันนั้นแต่งหน้าเองสวยด้วยแหละ มีเวลาแต่งหน้า
อันนี้ชมตัวเองปะ
อ่ะ โอ้ย
หนูบอกว่ามีคนชมหนูหนูชมตัวเองได้
เอ้ยอยู่ในบ้าน
อืมขาหน่อยแต่ขยับ
ไปรีบเปล่าลูกเดี๋ยวเขารอป่ะ
เออ เฮ้ย หมดแล้ว
เรื่อยๆ
โอเค
thank you เสียเสีย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาตรงๆเอาตรงอ่า
เสียเสีย thank you ขอบคุณค่ะ
เอาภาษาลาวด้วยภาษาลาวด้วย
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณลีค่ะ
เอาสามภาษาภาษาใต้ด้วยเลย พอแล้วฟังออกไหม
พอ ยิ้มยิ้มยิ้มหวานหวานส่งให้กล้องเลย
อยากได้ได้ถ่ายกันเยอะจังเลย
กี่โมงล่ะ
อืม
โอ้ยแม่ล่วง
ห้าโมงห้าแล้ว
ไปถ่ายรูป
ถ่ายกันเนี่ยรูป
ไปค่ะมา
อะไร